สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสด คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาดิวกับชาวธาตุไฟไหมนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups เจ็ดเหรียญ หกถ้วย เจ็ดถ้วยค่ะ เก้าดาบ สามไม้ Eight of Wands Page of Cups The Tower และ Nine of Cups ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเนาะมีเกณฑ์เอ่อมีโชคลาภเข้ามานะคะ ในตรงนี้แล้วก็มีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องความรักค่ะ เป็นไปได้สูงเลยว่าจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา ถ้าเป็นเรื่องงานแล้วมีโอกาสได้งานใหม่เนาะชาวธาตุไฟที่สมัครงานไว้ บอกเลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่สูงมากในช่วงเดือนนี้ หรือชาวธาตุไฟนะคะได้รับโปรเจกต์ใหม่ เป็นงานที่สร้างชื่อเสียงสร้างผลงานให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ค่ะ ในตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดหนักเนาะเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะมันเหมือน เอ่อน้ำท่วมปากพูดไม่ออกอาจจะมีคนเข้ามายืมหยิบยืมเงินแล้วมันทำให้ไม่สามารถจะปฏิเสธได้นะในตรงนี้เอ่อยังไงเราก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องการให้คนอื่นหยิบยืมเงิน อาจจะทำให้ชาวธาตุไฟปวดหัวภายหลังได้ค่ะ อืมในตรงนี้ค่ะพลังงานขึ้นมา คุณอาจจะได้แบบต้อง support ครอบครัวต้อง support พ่อแม่พี่น้องที่มีความเดือดร้อนเข้ามาในช่วงเดือนนี้ ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันค่ะค่ะ ก็บอกเลยว่าพลังงานณตอนนี้เวลานี้ได้รับความเมตตาจาก หัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองได้รับโอกาสได้สิ่งดีๆ ได้โอกาสดีๆในหน้าที่การงานนะคะ พลังงานของเจ็ดถ้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีสเปคสูงนะ ในตรงนี้ค่ะวาดฝันไว้ว่าคนรักจะต้องแบบ perfect เนาะมีแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่ชาวธาตุไฟคาดหวังไว้นะคะ ค่ะในตรงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเปิดใจยากเพราะว่าหาคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจยากนะค่ะพลังงานตรงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือกลายเป็นรัก return หรือคนใหม่ที่เป็นคนที่อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาแล้วอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออาจจะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะที่จะเข้ามาเหมือนคุยกันแบบพิเศษมากขึ้นหรือเข้ามาแอบปิ๊งแอบชอบอะค่ะในตรงนี้เนาะเพราะพลังงานของสามไม้อะมันเป็นอะไรที่เอ่อเป็นรัก return ก็ได้เป็นคนเก่าๆที่เคยเลิกลากันไปแล้วจะกลับมาคุยกันใหม่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะในตรงนี้นะ ค่ะแล้วก็มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าเนาะที่จะเข้ามาเอ่อ ขายขนมจีบชาวธาตุไฟในเดือนนี้ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันค่ะเหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวเนาะในตรงนี้ค่ะ อืมเป็นไปได้สูงเช่นกันถ้าเอ่อ ส่วนเรื่องงานก็ให้ระมัดระวังเรื่องเอ่อมีปัญหากับ เอ่อเพื่อนร่วมงานนี่ก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะเป็นขัดอกขัดใจกันอาจจะเป็นเหมือนกับ เอ่อทัศนคติไม่ตรงกันหรือว่าคิดเห็นต่างกันนะคะในตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะค่ะพลังงานในตรงนี้นะตอนนี้เวลานี้เรื่องเงินโอเคเรื่องงานโอเค แต่เรื่องเงินก็ให้ระมัดระวังเรื่องเอ่อการ ให้คนอื่นหยิบยืมนะคะจะทำให้ปวดใจในภายหลังได้ถ้าเป็นเรื่องความรักอะค่ะคนโสดชาวธาตุไฟเนาะเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์เป็นคนที่ถ้าไม่ใช่หรือรู้สึกว่าไม่โอเคก็จะไม่คุยเลยนะอืมค่ะในตรงนี้มีพลังงานสูงเลยว่าเดือนนี้จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ อ่า มุ่งเน้นไปที่เป็นคนเก่าๆคนหน้าเดิมๆคนเคยรู้จักนะคะกลับเข้ามาแบบคนพิเศษแบบคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันเป็นพิเศษค่ะในเดือนนี้เพราะพลังงานของ Eight of Cups ขึ้นมาด้วยค่ะเป็นไปได้สูงเลยว่าจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเขาเป็นชาวธาตุใดราศีใดคะ สี่ดาบ Eight of Cups Eight of Pentacles สิบเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วย และสองไม้ อ่ะพลังงานในตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นได้ทั้ง ชาวธาตุน้ำและชาวธาตุดินเนาะค่ะพลังงานในตรงนี้ค่อนข้างที่จะ มุ่งเน้นไปที่ชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุดินเนาะก็จะเป็นคนลักษณะแบบเรียบง่าย เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้วเนาะแล้วอย่างที่ Mika เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าเป็นไปได้สูงด้วยว่าจะเป็นคนเก่าๆที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์และพลังงานในตรงนี้ก็สัมพันธ์กันนะคะ โอเคค่ะเขาเป็นคนยังไงบ้าง แปดไม้ หกดาบ เจ็ดเหรียญ เขาก็เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะ ถ้าถูกใจแล้ว เอ่อ ก็ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็พลังงานของเจ็ดเหรียญขึ้นมา เป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้คิดเยอะคิดมากเหมือนกันในความสัมพันธ์ อืม หกไม้ Queen of Swords แล้วสองดาบเนาะ อืม ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแสดงออกด้านอารมณ์ ด้านความรัก หรือเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกเก่งอะค่ะ คนคนนี้นะ แต่ก็บอกเลยว่ายังมีทิศทางที่ดีระหว่างคุณกับเขาเนาะ อืม เขาเป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ ถ้าได้ ถ้าได้รักใครแล้วชอบใครแล้วทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดใจเหมือนกันค่ะ คนคนนี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมคะ เก้าดาบ สี่ถ้วย เจ็ดไม้ อ๋อ พลังงานในตรงนี้ค่ะ เหมือนชาวธาตุไฟกลัวเนาะ ในหนึ่งก็เหมือนกับว่ากลัวที่จะกลับไปซ้ำรอยเดิมรอยเก่าอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับ อ๋อ ยังไม่อยากเปิดใจนะ ตอนนี้เวลานี้ ถามว่าคุยได้ไหม ก็ตัดสินใจก่อนอยู่ดีนะ เหมือนกับกลัวความวุ่นวาย กลัวปัญหาที่จะตามมาค่ะ เหมือนในตรงนี้มีความกลัวกังวลใจ กับ คู่แข่ง เออ กลัวว่าเขาจะมีคนคุยอยู่ก่อนแล้ว กลัวว่า เอ่อ ความมีเสน่ห์ของเขาที่จะทำให้คุณวุ่นวายอะค่ะ ในความสัมพันธ์ เก้าถ้วย แปดถ้วย อ่า กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจนะ ห้าถ้วย อย่างที่มิกะบอกอะค่ะ เพราะว่าพลังงานอะ มันมุ่งเน้นไปที่คนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าคนที่คุณอาจจะรู้จัก มาแล้ว หรือเคยคุยมาแล้ว แล้วก็ห่างๆกันไป แล้วจะกลับมาคุยใหม่ ในตรงนี้ค่ะ คุณกลัว คุณกังวลใจ คุณไม่กล้าเปิดใจ คุณกลัวความวุ่นวายในความสัมพันธ์ คุณ คุณกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นๆอยู่แล้ว แล้วมาทำให้คุณเองวุ่นวายอีกค่ะ ณ ตรงนี้เวลานี้บอกเลยว่า คุณกลัวความเจ้าชู้ของเขา คุณกลัวความมีเสน่ห์ของเขา กลัวอกหัก กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอยอดีตนะคะ ณ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่กังวลใจ แล้วก็ เหมือนถ้าได้เจอ ถ้าได้คุยก็ยังขอดูขอพิจารณาก่อนอะ อืม สองถ้วย แต่ถามว่าเขาถูกใจไหม เขาถูกใจนะ ตรงสเปคตรงไทป์ค่ะเนี่ยค่ะ กลัวความเจ้าชู้ของเขา กลัวความวุ่นวาย กลัวปัญหาที่จะตามมา เพราะความมีเสน่ห์ของเขาด้วย ความแพรวพราวของเขาด้วยค่ะ Temperance ห้าเหรียญ The Magician อ๋อค่ะ คุณไม่อยากวิ่งตามกับความรักความสัมพันธ์เนาะ เหมือนคุณขยาด อืม เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนที่อาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอะค่ะ เลยทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะ ในตรงนี้เป็นอะไรที่ชาวธาตุไฟกลัวกังวลใจแล้วเหมือนขอพิจารณาก่อน ขอพิจารณาก่อน ขอดูก่อนนะคะ ว่าจะคุยต่อไหม หรือจะไปจะสานความสัมพันธ์ต่อไหมนะในตรงนี้ค่ะโอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะว่าจะเป็นยังไงเอ่ย จะได้ดีลจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าจะพอแค่นี้คะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามเหรียญ The Devil อืม คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะ คนที่จะเข้ามาณเวลานี้เดือนนี้ Page of Swords Eight of Pentacles อ่า ก็เป็นไปได้สูงเลยค่ะว่ามีการคุยเนาะ เหมือนแบบเป็นการคุยเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่เปิดใจนะ สี่ถ้วยยังปิดกั้นอยู่ ยังกลัวอยู่ เอ่อ ห้าเหรียญค่ะ กลัวว่าคุณจะต้องวิ่งตามเขา กลัวว่าคุณจะต้องเป็นอะไรที่เปิดใจไปฝ่ายเดียวอะ กลัวค่ะ กลัวไปหมดเลย Eight of Wands แต่ถามว่าคุยไหมคุยนะ หกดาบขึ้นมารอแล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่ามันรู้สึก เหมือนมีกลิ่นมา มีทะแม่งทะแม่งมาเนี่ยชาวธาตุไฟปิดเลยนะ ปิดการขายเลยค่ะ ไม่ไปต่อความสัมพันธ์เนาะ อืม โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถามว่าคุยไหมคุยเนาะ แล้วเหมือนกับกลัวกับการเริ่มต้นในครั้งนี้มากๆค่ะ ใจหนึ่งก็อยากไปต่อความสัมพันธ์เนาะ ใจหนึ่งก็คิดกลัวค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆในตรงนี้ แล้วคุณก็รู้แล้วว่าถ้าเปิดใจให้เขาไปอ่ะ ถอนตัวยากแน่นอน อืม พลังงานณตรงนี้บอกเลยว่าถูกใจไหมถูกใจตรงสเปคตรงไทป์มัน ห้าสิบห้าสิบ อะ เหมือนอยากคุยต่อมากๆ แต่ก็รู้ตัวค่ะ ว่าคนคนนี้ถ้าได้คุยไปแล้วอะ อะไรบ้างที่คุณจะเจอ อะไรบ้างที่คุณจะต้องมานั่งปวดหัวเนาะ เหมือนกับก้ำกึ่ง อาจจะคุย อาจจะมีการคุย มีการทัก เขาทักมาคุยไป เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้คุยแล้วเหมือนกับคุยไปดูไปด้วยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะพลังงานในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับคุณเปิดโอกาสให้เขาเนาะ มีการคุยกันแต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่อาจจะมีคนรุมล้อมเขาเยอะค่ะ ในตรงนี้คุณไม่อยากเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ อืม ชาวธาตุไฟนะคะ ในหลายๆคนบอกเลยว่าชิ่งก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะทุกข์ใจ ก่อนที่จะยุ่งยากใจไปกว่านี้เนาะ เหมือนกับคุยไปแล้วดิวไปแล้วอ่ะ รู้สึกได้ว่า เขายังไม่นิ่ง เขายังมีคนอื่นอยู่ เขายัง ไม่สามารถที่จะทำให้ชาวธาตุไฟได้มั่นใจได้เลยว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้จริงๆ ในตรงนี้ชาวธาตุไฟถอดใจเนาะ แล้วก็ อาจจะไม่ไปต่อความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ เหมือนกับ กลัวกังวลใจ กลัวความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับประเด็นที่เขาอาจจะมีคนคุย มีคนดิวเยอะ ทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ไม่คุ้มที่จะไปต่อค่ะ ในตรงนี้ค่ะ มีการคุยนะ มีการให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ยากที่จะไปต่อค่ะ เพราะว่าไม่อยากที่จะพาตัวเองให้ พบกับความผิดหวัง พบกับความเสียใจเนาะ ก็เหมือนกับคุยกัน อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่ใช่เนาะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ